สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนมื้อนี้มาพ้อกับผมนิกรทั้งสองน้องนะจ๊ะคือเก่านะครับเนาะ มื้อนี้มาพ้อกันในครัวน้อยๆคือเก่าครับ นี่มื้อนี้พาพี่พาน้องมายำรวมมิตรครับมื้อนี้ มีปลาหมึกมีหมูย่อฮอทดอกลูกชิ้น นึกอยากครับนึกอยากอากาศร้อน นี่น้ำยำก็มีแล้วน้ำยำก็มีแล้ว เอาเลยเนาะยำเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวอ่ะ
เอาใส่ทีละอย่าง เอาปลาหมึกลงก่อนเนาะปลาหมึกก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกชิ้นเฮีย ปลาหมึก เอาหมูย่อลงไป หมูย่อลงไป ยานมันเฮียครับยานมันเฮีย เอาหมูย่อ
เลื่อนกำลังที่พี่ออกไปอีกเนี่ยนะมันลงได้ตั้งอีกตั้งยับไปจ้าเออ
เอา ฮอทดอกเอาฮอทดอกฮอทดอกลงไป
เออ
ฮอทดอกลูกชิ้นลงไป ร่วมไป ร่วมไปเบิด เดี๋ยวสิเฮีย เอา
ครับ
เอาเอาเอาลงไปเบิดแล้ว
เอาย่ำกันต่อนะจ้ะเนาะ
มา เทเลยน้ำราดน้ำยำเทเลย นี่น้ำยำเทไปเลย เทรวมไปเบิดนี่แหละ รสชาติเขาปรุงมาพอดีแล้ว คนสักนิดหน่อยก่อน เห็นบ่
โอ้เต็มกะละมังเลยเนาะบ้านนี้
เต็มกระมังอาญาเลย
น้ำจิ้มน้ำยำเฮ็ดไว้แล้วจ้ะแซ่บๆก็เลย
คนเข้ากันแล้วครับ
คุณพี่ก็ต้องคุณพี่คนดีๆนะ จับทัพพี่มันดีๆเนี่ยยังสิ จ้ะ
เอา ใส่นี่เลย
เอาเครื่องลงจ้าลงพร้อมกันหมดนั่นจ้ะ
ต้นหอมผักชี
ลงหมดนั่นแหละ
ขึ้นฉ่าย หอมใหญ่ เกลือเทศ ลงเบิดนี่แหละ กินผักน้ำพร้อม
อ่ะคนคนดีๆเบิ่งจ้ะอ่ะ
เอา เดี๋ยวเด้อเอา
คนเลิกๆสาวขึ้นมาจากข้างล่างโอ้เป็นตาแซ่บดอกป๊าดนึกว่าเฮ็ดหน่อยเด้อมื้อนี้เต็มกะละมังเลยว่ะ
บน เอา บ่ต้องกินข้าวแล้วมันนี่กินแต่ยำนี่แหละ
เอาเฮ็ดมันทั่วๆจ้ะมันทั่วๆเด้อจ้ะ
แทนข้าว บ่ต้องซิมหรอกเนาะเพราะว่ารสชาติพอดีหรอกหรือสิซิมหน่อยๆ
ชิมดูตัวเนาะ
ซิมก่อนที่ไปนั่งกิน
มากินนำกันเด้อจ้าเต็มหม้ออะญะเลยหมดบัด นึกว่าเฮ็ดหน่อยบ่แม่นน้อยๆเลย
เดี๋ยวซิมมันก่อน
พริกเข้าตา
ซิมมันหน่อยก่อน เดี๋ยวซิมมันหน่อยซิม น้ำซิมน้ำให้นี่ เดี๋ยว
คนดีๆกันนะ คือหยำบ่มีแขวเนี่ย ขอโทษขออภัยคิดจะหัวกุกนี่ คือจะหยำคือคนบ่มีแขวสิหยำนี่ อ่ะแซ่บแล้วว่ะอ้าว โอเคเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยตักจ้ะ
เอา
อันยกโซ่บ้าง จ้ะโอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยตักใส่ถาดเนาะจ้ะเนาะ เอาตักเด้อจ้ะเด้อบานตักใส่นี่เนาะ จ้ะตักใส่ถาด
โจโก้เลยมากินน้ำกันเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง หลายขนาดเลย
ต้อมเข้ามาเนี่ยนะ เอายับเข้ามาจ้ะ มาไว้ทั้งพี่ทั้งผักพี่ จ้ะ
เอา โอเคเนาะ เอาอีกบ่
อีกหน่อยนึงปลาหมึก โอเค เอายกมันกันนะไป ยกตัวนี้นะจ้ะ
โอ้ยโจโก้เลยพ่อแม่พี่น้องมากินน้ำกันเด้อครับเด้อ
มาทางพี่จ้ะจ้ะ ไปกินน้ำกันเนาะจ้ะเนาะ ยิ้มหน่อยคนทำ
มาครับ มากินกันครับ โจโก้เลยมื้อนี้ ยำรวมมิตร ทั้งปลาหมึกทั้งฮอทดอกทั้งไอ้ ลูกชิ้นทั้งหมูย่อ เอา ลูกชิ้นก่อนเลยอันดับแรก มาพี่น้องมากินน้ำกันครับ สมๆ เผ็ดๆ จดๆ จัดๆเลย ว่าสิเฮ็ดหน่อยๆมันเบิ่งแล้วมันหน่อยแต่มันบ่แม่นหน่อยหลาย สงสัยสิกินบ่เบิดอีกเนี่ย กินแท่งกับเรื่องคือเอาล่ะครับ แท่งกับแรง ผักแก้มมันก็มีนี่ผักกาดหอม ผักซี่ ใบกระโดนใบไอ้บักกอกอยู่หลังบ้านนี่แหละครับ งามๆกำลังงามเลย เด็ดมา แก้มก็ย่ำพอดี แม่บ้านเพิ่นเห็นมันงามเก็บเลยเก็บมานะ นุ่มๆเผ็ดๆออกหวานนิดๆสามรส แกงใบมะกอก ฝาดๆส้มๆ มาเลยครับพ่อแม่พี่น้องมากินนำกัน ยำรวมมิตรครับมื้อนี้ยำรวมมิตรนึกอยากครับอากาศร้อนนึกอยาก ขอน้ำลงคอสักน้อยก่อน มื้อนี้ก็เงียบคือเก่าครับ มันเป็นวันหยุดเนาะ มื้ออื่นพุ่นละ ถึงที่คึกคืนมื้ออื่นคนถึงที่มาเฮ็ดงานเฮ็ดการกันก็ไปหาลูกหาเมียกัน ปิ้งเขากรอบใส่เลย นุ่ม ถ้าถือใจก็กดกระดิ่งติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับเด้อทั้งช่องน้องนะจ๊ะเด้อครับเด้อ ฝากนะครับฝากช่องใหม่ๆนะครับ
กดไลค์แบบไหนเวลาเบิ่ง
กดไลค์ยกโป้แบบนี้
คลิปใหม่เด้อ
<laughs> กดกระดิ่งติดตามตัวสีแดงๆเลยครับเด้อ <laughs>
อันคลิปใหม่ก็กดไลค์ครับบอก ฝากช่องน้องนะจ๊ะนะจ๊ะหน่อยนะคะ ถ้าถูกใจนิกรทำให้ดูกินให้ดูก็กดติดตามให้เด้อจ้าเด้อ Subscribe จ้าโต๊ะแดงๆนะติดตามจ้า อันถูกใจกับนิกรยกดิ กดไลค์ให้หน่อยจ้า ถ้ากดถูกใจก็จะแชร์ก็แชร์ให้หน่อยก็ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามน้ำนี้ด้วยครับเด้อ
กดติดตาม แซ่บบ่คือกินบ่เป็นตาแซ่บ
ครับ ผมรสจัดเด้อ ช่วงนี้มาลงทะเลบ่อยนะครับเนาะ <laughs> ลงทะเล 2-3 มื้อติดกันแล้ว <laughs> มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องมากินน้ำกัน ยำรวมมิตรครับมื้อนี้ยำรวมมิตร ผักเพิ่นปลูกไว้ ผักซี่ผักกระโดนผักไอ้บักกอกนี่ปลูกไว้หลังบ้าน ยอดมันเกิดบ่ทันครับ เพราะว่าผมชอบกินผัก ช่วงนี้ก็เผาๆไปหน่อยแขวบ่ค่อยดี <laughs> ขอน้ำลงคอสักหน่อยก่อน หมูย่อเจ้าเก่าหมูย่อเขาก็แซ่บนุ่ม คือเก่าแหละ นางอุบลคือเก่าแหละครับ
ปลาหมึกเหนียว
บ่เหนียวหรอก หืม
นกมันมาเล่นน้ำ บึงอ่างบัว อ๋อจักรยาน
เป็นจุดๆจัดการเลย สามรส
ฮอทดอกแซ่บพอซิมมันกัน ฮอทดอกลมควันนี่ล่ะ
ฮอทดอกก็แซ่บ ลูกชิ้นก็แซ่บ หมูย่อแซ่บเบิดทุกอย่าง
ตอนไปเฮ็ดบุญให้ย่าน่ะก็ยำหม้อบักใหญ่จ้ะ ว่าสิซิมก็บ่ได้ซิมจ้ะมัวแต่เฮ็ดอย่างอื่น
ของแซ่บเขาก็กินเบิดเนาะ
ก็เลยมาเฮ็ดกินใหม่จ้ะเห็น เพิ่นเฮ็ดแซ่บแซ่บแต่ก็บ่ได้กิน
ดีแล้ว ที่ของเบิดดีกว่าของเหลือแซ่บคนกินแซ่บเขาก็ดีใจนะ มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องมากินน้ำกัน
เฮ็ดเลี้ยงคนก็บ่ผิดหวังแน่เนาะยำทะเลนะ
ยอดบักกอกกับเขากันนี่แหละ ว้ายขอโทษขออภัยนะครับเริ่มเผ็ด <laughs> เริ่มเผ็ด เอาอีกสัก 3-4 คำ ปลาหมึก
บ่เหนียวมันบ่
เบิ่งของกรอบ
จ้ะ ฝากช่องน้องนะเด้อจ้าเด้อกดติดตามให้น้องนะเด้อจ้าเด้อ นี่ละจ้ะ เฮ็ดกินไปมื้อมื้อนึงก็ถ่ายเบิ่งละจ้ะ มื้อหยังให้มื้อใดเฮาเฮ็ดหยังกินก็ถ่ายให้เบิ่งจ้ะ ไอ้มันมีเนี่ยนะพี่มันมีเขามาเล่นเลย ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe น้องได้เด้อจ้ะหม่องคำว่าติดตามตัวแดงๆนะจ้ะ
ซึ่งก็มีเอ็นติดนิดหน่อย ขอทาน แซ่บแซ่บแซ่บ เอาขอคำ โอ้ย ดอด น้ำเนื้อหลายก็ น้ำเลย ก็ค่อยน้ำ
ได้แบกไว้มีผู้เดียวเลยจ้ะ แขวก็บ่ค่อยดี ยำก็ว่า กระทนเบิ่งกันนะเด้อจ้ะ ในแบบ <laughs> มีแขวยำ
คลิปนี้ผมก็ขอจบไปแค่นี้นะครับเด้อ ถ้าถูกใจก็กดกระดิ่งติดตามตัวแดงๆให้ด้วยครับเด้อ กดไลค์ กดไลค์ กดนิ้วโป้ ส่องน้องนะจ๊ะเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ โอ้ย เหลือโจโก้เลย เหลือหลายขนาดเลยนี่ เหลือหลายครับ กินบ่เบิด <laughs> มื้อนี้แทนข้าวแลงคือเก่าแหละ <laughs>